คุณคิดว่าเกาหลีใต้เป็นประเทศแบบไหนประเทศที่ก้าวหน้าและเชี่ยวชาญเทคโนโลยีด้านเศรษฐกิจกษษเป็นผู้นำคอนเทนต์วัฒนธรรมที่แข็งแกร่งของโลกตั้งแต่เคปอมกระทั่งเคดามา่าถูกทั้งหมดแต่ว่าประเทศเกาหลีกำลังประกาศข,ขา่าวประเสริฐอย่างมีชื่อชื่อวันในพระคุณของพระเจ้าและสุนกา嘎นั้นมี Life Word m i ม s ช i n สี่สิบปีก่อนหน้านั้นไลเวิร์ดมิชชัได้แตกหน่อต่อยอดข่าวประเสริฐไปยังสิบเบืองทั่วประเทศแม้จะเป็นเวลาสั้น,นแต่ประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งจากการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เกาหลีเติบโต,ตเป็นศูนย์กลาขงของข่าวประเสริฐคิสตาจักโซจุงอังคิสตาจักอินชน คิสตจั์แดจอนคิสตจัรกวังจูคิสตจัรทั่วเกาหลีกำลังประกาศข่าวประเสริฐอยู่ค่ะ ไลเวันมิชชั่นประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วทุกที่ของเกาหลีใต้ฤด,ดูร้อนของทุกปีทุกคนก็จะมารวมกันเป็นหนึ่งที่คืออาคารสัมมนา,าการนี้สำหรับจัดสัมมนาฤด,ดูร้อนเป็นที่รวมใจเพื่อข่าวประเสริฐสาวของพระเจ้านับหมื่นคนรวมตัวกันทุกยาเยนเหยื่อรวมใจในที่นี้จิตวิญญาณมากมายได้เกิดใหม่ในทุกปี ประวัติศาสตร์ของคริสตจักรในยุคแรกที่มีคนได้รับความรอดนับพันในคาเดียวกำลังเกิดขึ้นณนะที่แห่งนี้เช่นกันประวัติศาสตร์ทอประเสริฐกำลังแตกหน่อไปทั่วโลก พระองค์งตัดสั่งพวกสาวกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวแก่มนุษย์ทุกคนตามที่พระองค์งตรัสว่าประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนรายการมิชชั่นกำลังประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้แก่ทุกคนเอเชียและโอเชียเนียยุโรป อเมริกาเหนืออเมริกาใต้และถึงแอฟริกาไลฟ์เวิร์ดมิชชั่นกำลังประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วโลก ประวัติศาสตร์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่น่าทึ่งจากการสํมนารูร้อนเผยแผ่แตกหน่อไปทั่วทุกมุมโลกมองโกฟิลิปปินส์อเมริกาเม็กซิโก,ก,โกเอกวาดอเอกวดอแอฟริกาเป็นตน้นประวัติศาสตร์เขาประเสริฐผ่านสัมนมาทุกที่ทั่วโลกแผ่กระจายอย่างแรงกล้า ตั้งแต่อย่างลาเงบาเมร็ดเขาประเสริฐจนถึงการประกาศไปทั่วโลกพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราประวัติศาสตร์ของชีวิตผ่านไลฟ์เวิร์ดมิชชั่นตอนนี้กำลังดำเนินอยู่จิตวิญญาณของคุณก็บังเกิดใหม่ด้วยกันกับไลฟ์เวิร์ดมิชชั่นไล์เวิร์ดมิชชั่นเพื่อจิตวิญญาณของคุณค่ะ